สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 19 เมษายน 2565 คั่นเวลากันเนาะก่อนที่เราจะเล่าความฝันในงวดถัดไปเนาะช่วงนี้ขอคั่นเวลาก่อนเพราะว่าความฝันของมีคนเล่ามาแล้วแหละ มีคนเล่าความฝันมาให้ฟังแล้วแหละ แล้วก็ดูจาก YouTube แล้วแหละ รู้สึกว่าแต่ละคนก็ฝัน ใกล้ๆกันแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะได้รู้แล้วว่าหวยจะออกไปทำนองไหนเนาะแต่ก็อยากจะคั่นเวลาก่อนเนาะก็คือ หวยงวดที่แล้วเนี่ยก็คือดร.แต๋วอะ มันจะเกี่ยวกับอาหารโลกไงแล้วก็จะเกี่ยวกับส้มตำคือส้มตำเนี่ยดังไปทั่วโลกนะแล้วก็โควิด -19 ก็ดังไปทั่วโลกเช่นกันนะ <laughs> มันไม่แพ้กันเลยนะคะ ทุกคนรู้จักส้มตำแล้วก็ทุกคนก็รู้จักโควิดนะส้มตำเนี่ยที่ดร.แต๋วเคยบอกไว้แล้วเนาะว่าส้มตำก็คือเปรี้ยวเค็มหวานเปรี้ยวเค็มหวานก็คือ หวานก็คือแม่ผึ้งนะพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยรู้จักกันทั่วโลกเลยนะแล้วโควิด -19 ก็รู้จักกันทั่วโลกเหมือนกันนะ เนี่ยดร.แต๋วบอกว่าไวรัสไวรัลนะเห็นไหมไวรัลก็คือพวกส้มตำเนี่ยทุกคนทางต่างประเทศนะรู้จักกันดีเลยนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแล้วทุกคนแหละ ทั้งโลกนี่แหละรู้จัก ส้มตำนะคะส้มตำก็คือส้มตำประเทศไทยถ้าเมื่อไหร่ที่เอ่ยถึงส้มตำนะ ก็จะนึกถึงแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือ ลูกทุ่งราชินีลูกทุ่งนะคะรู้จักกันทั่วโลกเลยนะคะเพลงต้มตำนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือไวรัลไวรัสไวรัลนะคะนะเปรี้ยวเค็มหวานแล้วทีนี้ส้มตำเนี่ยเขาก็ อะไรอ่ะ เขาก็แบบดัง เหมือนมีการจัดอาหารทั่วโลกนะคะว่าให้ส้มตำเนี่ยเป็น1ใน5ของอาหารที่ดังที่สุดเลยนะคะ1ใน5เลยนะ ทั่วโลกเนี่ยรู้จักกันหมดเลยนะส้มตำเนี่ยแล้วก็มีนิตยสารเขาจัดลำดับเลยนะว่าส้มตำเนี่ยให้เป็นอาหารที่นิยมที่สุดใน1ใน5นะเนี่ย ที่ดร.แต๋วว่าแล้วว่าหวยมันจะต้องออก19ว่าหวยจะต้องออก19แต่ก็คาดไม่ถึงว่ามันจะออก919เพราะว่าไอ้919ไอ้จริงๆไอ้91อ่ะดร.แต๋วก็รู้แล้วนะว่ามันเป็นพงด91ไง รู้ว่าเป็นพงด91แต่ก็คาดไม่ถึงไงคาดไม่ถึง <laughs> เพราะว่าดร.แต๋วก็ฝันแบบนี้นะก็คือในวันสุดท้ายเนี่ยก็คือฝันวันพฤหัสพฤหัสบดีก็ฝันเห็นคนสระผมให้ไง <laughs> สระผมให้ดร.แต๋วแล้วก็มันมีที่คาดผม แล้วผมก็ดำดำแต่มันมีที่คาดผมสีขาวแล้วก็มันเหมือนมีจุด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 สีดำเนาะติดอยู่ 2-3 จุดไงก็ดร.แต๋วก็เป็นห่วงมากเลยกลัวว่าไอ้สีดำมันจะมาโดนที่คาดผมสีขาวไง อย่างเงี้ยเขาแปลว่าคาดไม่ถึงถึงคาดไม่ถึงกับไม่ถึงคาดเนี่ยมันแค่กลับคำอย่างนั้น กลับคำเท่านั้นแหละมันก็จะมีความหมายเลยนะคะคำว่า คาดไม่ถึงเนี่ยคาดไม่ถึงก็หมายความว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับ วัฒนธรรมที่เราประเทศไทยเราเนี่ยรับมาจากอินเดียไงก็คือรับทั้งภาษาวรรณกรรมศาสนานะคะแล้วทีนี้ไอ้พวกวัฒนธรรมอินเดียที่คนทั่วโลกเลยนะอยากจะไปชมซะเหลือเกินก็คือการปลงศพนะการปลงศพที่เมืองพาราณสีและเมืองพาราณสีเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่าเป็นเมืองที่ไฟไม่เคยดับ มันก็ไม่ดับหรอกเพราะว่าไอ้พวกต่างประเทศอินเดียพวกจีนอะไรเงี้ยเขาจะมีคนเยอะไงแล้วคนก็จะต้องตายกันตลอดทุกวันทั้งปีทั้งชาติก็ตายกันอยู่นะคะก็ไฟก็เลยไม่ดับเลยนะคะที่ริมแม่น้ำคงคาเนี่ยก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ ดับ กว่า 5,000 ปีก่อนพุทธกาลอีกเพราะว่าพุทธกาลของเราเนี่ยก็คือพ.ศ. 2565 อันนี้ต้อง 5,000 ปีเขาบอกว่าแสงไฟไม่เคยดับนะที่ริมแม่น้ำคงคานะ แล้วทีนี้ที่เขาอยากไปเนี่ยเขาเพราะว่าเขาอยากจะไปดูพิธีเผาศพซะหน่อยซิว่าเป็นยังไงเนาะแล้วที่ประเทศอินเดียเนี่ยนะเขาก็จะมีพิธีเผาศพเขาเรียกว่าท่าเผาศพหมายถึงว่าเหมือนแบบโลงเผาศพอะไรอย่างนั้นอะท่านะคือโลงเผาศพอะก็จะมีโลงเผาศพมณิกันนิกาคาดมณิกันนิกาคาดกับหริจันคาดนะเขามีสองอย่างนะแล้วทีนี้พวกจันพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะโยงได้เป็นจันโอชาเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยคนดังลืมหลังควายนัดพบในอำเภออย่างเงี้ยนะแล้วทีนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดวงยังไม่ถึงฆาตดร.แต๋วเนี่ยดวงยังไม่ถึงฆาตเพราะดร.แต๋วเนี่ยบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนของดร.แต๋วก็คือ591เลขบัตรนะ591นี่ดวงไม่ถึงฆาตหวยก็เลยออก หวยออก91หวยออก19แล้วทีนี้ทำไมถึงต้องออก19ก็เป็นเพราะว่าความฝันเนี่ยมันจะบอกเรานะว่ามันเป็นหลักตายตัวไงมันจะมีคนฝัน บางทีเราไม่ได้ฝันนะ แต่คนอื่นเขาฝันไงคนอื่นเขาฝันแบบอย่างเช่นปู่ขอนแก่นบอกว่าเนี่ยจับได้แล้วเนี่ยจับได้แล้วเนี่ยล็อกแล้วนะล็อกแล้วไปไหนไม่ได้เนี่ยไอ้อย่างนั้นก็คือพงด91เพราะว่าเด็กคนนั้นนะลื่นไหลลงรู กันลงไหลลื่นไหลลงรูแล้วก็หาจอบเสียมเนี่ยมาขุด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 เนี่ยเขาหมายถึงกรมสรรพากรน่ะก็จะต้องขุดหารายได้ไงหารายได้นะก็คือ ความฝันนะเขาจะบอกเราไปแต่เขาไม่ได้บอกตรงๆแบบนั้นหรอกเขาให้เราคิดตามไงให้เราคิดต่อ ต้องคนอย่างที่ดร.แต๋วเนี่ยถึงจะคิด ตามนั้นได้หมายถึงว่าคนทุกคนก็คิดได้เลยแหละเพียงแต่ว่าไม่มีใครมาบอกไงถ้าดร.แต๋วเป็นคนที่บอกได้ไงว่ามันต้องคิดแบบนั้นมันต้องคิดแบบนี้ มันต้องคิดแบบนี้มันถึงจะใช่อย่างเงี้ยแต่แล้วทีนี้พอ ดวงไม่ถึงฆาตแบบจวนเจียนการที่ดวงไม่ถึงฆาตก็คือเหมือนแบบอาการโคม่าไงโคม่าก็คือ 50-50 เนาะเป็นตายเท่ากันวิดวิดหยุดวิดวิดวิดจะตายไม่ตายแหล่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโควิด-19 <laughs> เขาเรียกว่าโคม่าโคม่าเพื่อจะโควิด-19 นะอย่างนี้นะคะก็คือนี่แหละเราเวลาเราจะต้องแปลความฝันมันต้องแปลแบบนี้แหละมันถึงจะใช่ แล้วบางคนก็ว่าดร.แต๋วว่าแปลถล่มไม่จริงมันเป็นวิชาการมันเป็นวิชาการมันเป็นต้องเป็นแบบนี้แหละมันไม่เป็นอย่างอื่นเป็นไปได้หรอกมันไม่ใช่มันต้องเป็นแบบที่ดร.แต๋วบอกนี่แหละ เพราะว่าดร.แต๋วจบปรัชญามา สำหรับคลิปนี้เนาะ ก่อนที่เราจะเล่าความฝันในงวดถัดไปก็อันนี้คั่นเวลาสักหน่อยเนาะ